คุณไม่จำเป็นต้องเป็นในสิ่งที่คุณเรียนมานะครับ คลิปนี้นะผมอยากจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าคุณจะเรียนจบอะไรมานะครับ ไม่ได้แปลว่าในอนาคตนั้นคุณจะต้องเป็นในสิ่งที่คุณเรียนมา มีหลายคนนะครับที่ประสบความสำเร็จ โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ร่ำเรียน วิชานั้นมาเลยนะครับ หลายๆคนเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น คุณบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศเนี่ยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักที่เขียนหนังสืองานไม่ประจำทำเงินกว่า โด่งดังเป็นพลุแตกนะครับ คุณบอยนะครับได้บอกไว้ ในหนังสืออย่างชัดเจนนะครับ ว่าตัวของคุณบอยเนี่ยเรียนจบ วิศวะนะครับ เรียนทางด้านวิศวะมาแต่ไม่เคยทำงานวิศวะเลยนะครับ ไปเป็นครีเอทีฟ รายการวิทยุนะครับ นักแต่งเพลง นะครับ ไปเป็นโอ้เยอะแยะเลยครับ และสุดท้ายก็มาเป็น นักเขียนนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ คือ ไม่จำเป็นเลยนะฮะที่คุณ จะตัดสินโดยการที่ เรียนอะไรมาแล้วต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดนะครับ คนที่2นะครับที่ผมจะยกตัวอย่างก็ตอนนี้ดังมากนะครับ ชื่อเพจว่า Office with Mac นะครับ ก็คือคุณนิดหน่อยนะครับ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ 25 ปี คุณนิดหน่อยครับเรียนจบวิศวะโยธามานะครับ แต่ ปัจจุบันไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับวิศวะเลยนะครับ เป็นโค้ชนะครับ สอนเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการใช้ MacBook นะครับ การใช้ iPhone iPad ตอนนี้ก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ ก็โด่งดังเป็นพลุแตกอีกเช่นกัน ผมยกตัวอย่างมานี้อาจจะไกลตัวหลายๆคนนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้โห ยกตัวอย่างมาเนี่ยเขาเป็นระดับแบบว่า เก่งๆนั้นเลย เอาแบบใกล้ๆหน่อยได้ไหมไอ้ที่แบบเรียนมาแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้ทำ อาชีพในสิ่งที่เรียนมาเนี่ย ยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยก็คือผมเองนะครับ ที่ผมเรียนในชั้นประถมมัธยมเนี่ย ผมเนี่ย ในช่วงมัธยมต้น ผมมีความสามารถทางด้านศิลปะนะครับ ชอบวาดเขียนชอบ งานศิลปะพูดง่ายๆชอบวาดเขียนชอบวาดภาพเหมือน แต่ว่าพอขึ้น มัธยมปลายหรือม.ปลายนะฮะกลายเป็นว่าผมมาเรียนสายวิทย์คณิต แน่นอนสายวิทย์คณิตก็ต้องเกี่ยวกับพวกวิศวะ เกี่ยวกับพวกหมออะไรพวกนี้นะมีวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็เรียนทางด้านนี้มาเรียนพิเศษ สุดท้ายนะครับ พอจบ มาเรียน มหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาเนี่ย รู้ไหมครับผมมาเรียนอะไร ผมมาเรียนนิติศาสตร์ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ วิชาที่เรียนมาแต่แรกเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะ ศิลปะมาวิทย์คณิต แล้วก็มาเรียนนิติศาสตร์ สุดท้ายมาประกอบอาชีพทนายความ ซึ่งมันคนละแขนงกันที่เรียนมาเลยนะฮะ แล้วตอนนี้มาทำอะไรฮะ มา ทำวิดีโอมาทำคอนเทนต์นะครับมาทำวิดีโอมาทำ YouTube ทำ Facebook คือทุกอย่างมันดิ้นได้นะครับคุณอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องทำอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตผมก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมทำนะณตอนนี้นะครับผมก็กำลังพูดง่ายว่าเริ่มนะครับเริ่มจริงๆผมทำมาได้2ปีแล้วแต่ก็ทำแบบงูปลาปลานะครับทำบ้างไม่ทำบ้างผมเริ่มจะมาจริงจังตอนที่มีอุปกรณ์เนี่ยแหละฮะแล้วก็เริ่มทำซึ่ง ผมก็ติดตามเพจหลายเพจนะครับอย่างเช่นเพจครูแม่อายนะครับเพจครูโอนะครับก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube ทำ Facebook อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง มันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่ายึดติดว่าคุณจะต้องทำอาชีพนั้นอาชีพเดียวคุณเรียนจบอะไรมาแล้วต้องทำอาชีพนั้นอาชีพเดียวมันไม่ได้เป็นตัววัดว่าคุณจะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จในที่นี้ผมไม่ใช่หมายถึงเรื่องเงินทองนะครับผมไม่ได้หมายถึงเรื่อง หน้าที่การงานเงินทองชื่อเสียงอะไรพวกนี้ ประสบความสำเร็จผมหมายถึงประสบความสำเร็จในใจคุณ ถ้าคุณทำงานที่คุณรักและคุณมีความสุขในงานที่คุณทำ สิ่งนั้นผมถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วถ้าคุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณทำมันได้ทุกวันโดยที่คุณไม่ได้ทรมานอะไรกับมันมากมายคุณมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ตื่นมาทำมันคุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณคุณมันได้รับการเติมเต็ม ผมถือว่าสิ่งนั้นคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณจะต้องมานั่งยึดติดหรือมานั่งคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ ฉันจบแบบนี้มาฉันจบเรียนจบ วิทย์คณิตมาฉันก็ต้องเป็นทำงานวิศวะ ฉันเรียนจบนิติศาสตร์มาฉันก็ต้องเป็นทนายอย่างเดียวไปตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะครับไม่จำเป็นที่คุณจะต้องยึดติดคุณค้นหาตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับยิ่งอายุน้อยและยิ่งลองผิดลองถูกลองทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ยิ่งดีนะครับ ดังนั้นนะฮะผมอยากจะแนะนำว่า อย่าให้การเรียนของคุณหรือเกรดเฉลี่ยของคุณเนี่ยเป็นตัววัด ตัวคุณในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามขอให้คุณใช้ใจของคุณเป็นเสียง เรียกร้องในการที่คุณจะทำมันหรือไม่ทำนะครับเอาใจตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ และถ้าคุณชอบมันรักมันคุณจะทำมันได้ออกมาดีเอง โดยที่มันไม่ได้ฝืนอะไรมากนะครับ ผมอยากจะแนะนำทุกคน วันนี้นะครับ ให้คุณ นึก กับตัวเองนะฮะว่าเราอยากจะทำอะไร เรานอนหลับตาเราอยากจะเป็นอะไร นะครับลองนึกว่าเราอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรถ้าตัดในเรื่องของสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมด ถ้ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วเราอยากจะเป็นอะไรแล้วเราลองเริ่มทำอะไรนิดๆในทิศทางนั้นนะครับ ลองทำดูในทิศทางที่คุณชอบในทิศทางที่คุณรักที่คุณอยากจะทำมัน ผมเชื่อว่า คุณก็จะเจอหนทางที่จะทำมันได้เอง อย่างผมเนี่ยฮะไม่มีความรู้เลยนะฮะในเรื่องการ ถ่ายรูปในเรื่องการอัดคลิปวิดีโอในเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับในเรื่องโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆผมไม่ได้เก่งเต็มที่ผมก็เล่น Facebook เล่น Instagram เล่น LINE เหมือนทุกๆคนนะครับผมก็ต้องมาหัดเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้ทีละอย่างทีละอย่าง ค่อยๆเรียนรู้ไปถ้ามันเป็นทางที่เราชอบ เราก็จะอยากเรียนรู้มันเองนะครับอย่ายึดติดขออย่างเดียวนะครับอย่าให้ การเรียนของคุณที่ผ่านมามันตัดสินอนาคตของคุณ ผมขอไว้เท่านี้แหละฮะ แล้วพบกันครับผม Hackpacker สวัสดีครับ